Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรูปแบบวิดีโอนะพี่ๆเนาะพอดีว่า หลังหวยลาวแล้วหนูต้องไปซื้อของนะ วันนี้ก็เลยจะอัดเป็นคลิปให้ละกันนะคะ หวังว่าวันนี้หวยลาวของเราจะปังๆเนาะคือหนูอัดคลิปก่อนที่หวยลาวจะออกนะคะ วันนี้ YouTube ของเราต้องบอกว่า <coughs> ปังมากนะ ปฏิทินคือปฏิทินคือปังสุดนะในตำแหน่งที่เลขแบบ เลขเข้าดีนะคะตำแหน่งที่หมันๆเลยนะ เป็นตำแหน่งลายตรงตรงนี้นะคะ YouTube เอ้ยไม่ใช่ปฏิทินของเราพาเราปังแล้วนะทุกคนนะแปดเจ็ดแปดเก้าเด้งกันไปเลยอ่ะเด้งจนงงกันไปเลยนะตำแหน่งนี้เลยนะคะตำแหน่งแปดเจ็ดแปดเก้านะคะเหมือนวันนี้เลยทุกคนเหมือนวันที่ยี่สิบสามเลยทุกคนเห็นไหม ตำแหน่งหกศูนย์หกหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะหกศูนย์หกหนึ่งนะคะ หกศูนย์หกหนึ่งก็เข้าดีไม่แพ้กันนะไล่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 ลงมาทุกคนนะมาตำแหน่งเดิมค่ะแปดเจ็ดแปดเก้านะเพราะฉะนั้นวันที่สิบเจ็ดเนาะสำหรับสำหรับโอ้ย สำหรับคนที่มีปฏิทินเออพูดผิดบ่อยนะสำหรับคนที่มีปฏิทินนะดูวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดตำแหน่งนี้เลยตำแหน่งเดียวกันเลยตำแหน่งแปดเจ็ดแปดเก้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะให้ดูนะคะให้ดูตำแหน่งนี้เลยนะก็จะได้แบบเน้นได้ถูกตัวหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองดูนะเป็นตำแหน่งนี้เตือนเบิ้ลไปวันนี้มาหน้าเลยนะคะเตือนเบิ้ลไปแยก เตือนเบิ้ลไปมาหน้านะคะแปดแปดก็มาสามสามก็มานะคะก็ขออภัยจริงๆนะคือมันต้องบอกว่าเราเตือนเบิ้ลตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะมันคุ้มแล้วล่ะนะคะปลายเดือนตรงนี้เลขอาจจะไม่นิ่งนะคะเลขอาจจะไม่นิ่งมากนะทุกคนนะก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เอาล่ะหุ้นเช้าวันนี้ของเราก็สวยนะแต่วันนี้เจาะเด้งฟันครบวิ่งเลยนะคะ วิ่งบนเจ็ดแปด เจ็ดแปดเด้งด้วยนะตรงนี้ต้องต้องบอกว่าสวยงาม สวยงามนะทุกคนนะสวยงามจริงๆค่ะวันนี้นะคะดีใจกับทุกคนด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราลุยกันต่อค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเรามาดูที่ YouTube กันก่อนเนาะนะคะแปดสี่แปดแปดเก้าว่าสั้นทุกคนแปดสี่แปดแปดเก้าเราได้แปดเก้ามาตรงๆหนึ่งตัวนะแปดเก้าตรงๆหนึ่งตัวนะคะนี่เลยตัวเจาะนะคะเราต้นบ้านฟันเจ็ดไปฟันเจ็ดนะคะเด้งบนล่างนะคะส่วนตัววิ่งได้เด้งอยู่ที่หนึ่งก็คือปกตินะสายวิ่งวันนี้ของเราอาจจะไม่เข้าพิเศษนะคะแต่มาเด้งให้อีกทีนึงคือเป็นปกตินะก็จะได้คืนกลับไปตรงนั้นนะคะ ประมาณนี้อ่ะก็ยังเชื่อใจเขาได้อยู่นะสายวิ่งนะคะสายวิ่งของเรานะแต่พิเศษของแต่ วี ไอ พี ของเรานี่คือเราไม่มีเลยนะคะเราไม่มีเลยส่วนสามตัวนะสามตัวของเราโอ้โหจับลายให้ผิดนะสิจับลายให้ผิดนะสิทุกคนก็จะเป็น เจ็ดแปด เจ็ดแปดหกอะไรก็ว่าไปนะนี่นะมันมาลายนี้เลยนะวันนี้ได้เลขซ้ำเดียวกันเลยนะวันนี้ได้เลขซ้ำกันเลยนะผิดถูกขออภัยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสำหรับสามตัวหนูเก็งไว้ให้คือศูนย์หกเจ็ดมันมาหกเจ็ดแปดนั้นมาลายนี้ถ้าใครจับเพิ่มเติมได้ก็ถือว่าสวยงามนะคะเจ็ดแปดมาลายนี้อีกแล้วนะเจ็ดแปดมาลายนี้อีกแล้วนะ ก็ไม่ได้กันไปนะสำหรับเจ็ดแปดแต่ถ้าใครจับเพิ่มเติมก็จะได้อยู่นะฟันเจ็ดไปตรงนี้บนล่างนะคะบนล่างนะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็สวยงามทุกคนเราได้ตัวเจาะไปได้วิ่งไปเด้งนะคะสามตัวแตกในในในตารางนะในตารางเนาะถ้าใครจะเพิ่มเติมก็จะได้คือลากเจ็ดหกได้เลยเมื่อวานนี้ยังพูดอยู่หยกๆเลยว่ามีคนถามว่าลากดีไหมตัวฟันนะ ตัวแบบตัวเด่นนะก็เป็นไงหกเจ็ดมาเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายลากก็ดีใจด้วยนะคะ เอาล่ะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม คือตอนนี้หนูไม่รู้หรอกว่าหวยลาวออกอะไรนะแต่เรามาดูกันว่าวันนี้มันจะมาไหมนะสำหรับปฏิทินหวยลาวของเรานะคะปฏิทินหวยลาวของเรานะคะปฏิทินหวยลาวของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีเด่น นะใครมีปฏิทินก็จะเห็นอยู่เนาะเด่นวันนี้ห้าเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวเราลองลุ้นกันดูนะคะวันนี้นะ มาค่ะวันนี้ลุยกันต่อนะคะลุยกันต่อแล้วก็ได้ตัวเดิมเลยนะไม่ต้องงงกันทุกคนมันได้ตัวเดิมจริงๆนะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความมันจะไม่มาใช่ไหมได้ตัวเดิมอะนะคะอ่ะลุยกันลุยกันวันนี้นะคะได้หลักสี่นะคะ ห้านะ หกนะ เจ็ด แปด เจ็ดแปดศูนย์เหมือนเดิมเลยค่ะตัวเดิมเลยแต่ Lottobanban จะจับสามตัวให้ แตกต่างออกไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะมาลองดูกันเนาะ สี่ห้านะคะ สี่หก แล้วก็สี่ศูนย์นะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดหกนะแล้วก็เจ็ดศูนย์นะเจาะเหมือนกันเดะเลยค่ะ เพราะว่ามันได้ตัวเดียวกันไงแปดห้านะคะแปดหกนะแล้วก็แปดศูนย์นะคะ แปดห้าแปดหกแปดศูนย์โอเคตัวกันนะก็จะเป็น สี่เก้านะคะเจ็ดเก้าแปดเก้าเหมือนเดจาวูนะทุกคนเนาะ <laughs> เลขได้เหมือนกันเลยค่ะได้ตัวเริ่มก็คือหลักสี่เหมือนกันนะคะอ่ะ ใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะกดไลค์กดแชร์ให้กันก็พอนะ <laughs> ฝากทุกคนด้วยนะประชาสัมพันธ์นะสำหรับคนที่อยากได้ปฏิทินนะคะปฏิทินของเรานะคะ ใครเป็นสมาชิกใหม่นะคะอยากได้เดือนกันยาให้ทักมาได้เลยนะจะแถมเดือนสิงหาให้ด้วยนะสำหรับสมาชิกเก่าก็สามารถโอนเงินมาบัญชีเดิมก็ได้หรือถามบัญชีใหม่ก็ได้สำหรับสำหรับสมาชิกเก่าเนาะนะคะก็ส่งการส่งปฏิทินก็คือวันที่หนึ่งกันยานะคะวันที่หนึ่งกันยาหนูจะส่งให้วันที่หนึ่งถึงห้ากันยาให้ก่อนนะเพราะว่าการเทียบเลขทั้งเดือนค่อนข้างใช้สมาธิมากๆแล้วก็ใช้แบบ สติสัมปชัญญะครบถ้วนนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อทันใช้ให้ตามเวลาเพื่อบางคนอยากจะได้เร็วๆหน่อยจะเอาไปทันใช้กลัวไม่ทันใช้อย่างเงี้ยนะคะ หนูก็เลยส่งให้ก่อนเนาะวันที่หนึ่งถึงห้ากันยาเนี่ยจะส่งไปให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเต็มเดือนทั้งลาวทั้งนอยเนี่ยจะส่งให้ในคืนของวันที่หนึ่งนะคะคืนของวันที่หนึ่งนะคะโอเค แต่ทันแน่นอนทุกคนสมาชิกใหม่ไม่ต้องกังวลค่ะสมาชิกเก่าเขารู้อยู่ว่าหนูส่งประมาณไหนนะคะส่งการส่งปฏิทินนะคะ ส่งผ่านไลน์นะเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดศูนย์นะคะสี่หก เจ็ดหกแล้วก็แปดหกนะคะ อ่ะมา เราก็จะได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเลยทุกคนนะ มีอาการเดจาวูนิดหนึ่งอาการเดจาวูคือ มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดขึ้นอีกอะไรประมาณนี้อาการเดจาวูนะบางคนไม่รู้นะเดจาวูคืออะไรนะคะเดจาวูก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เฮ้ย เหมือนเราเคยไปที่ที่หนึ่งแล้วเฮ้ยเราเคยมาแล้วนี่หว่าอะไรประมาณนั้นอะทุกคนนะคะเหมือนเหตุการณ์มันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะมันเป็นเหตุการณ์เดจาวูนะเหมือนวันนี้เลยได้ตัวเดิมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสำหรับสามตัวนะคะ สามตัวนะหนูจะจับให้แตกต่างออกไปนิดนึงนะลองดูกันวันนี้ ลองดูซิมันจะเป็นยังไง นะคะก็จะเป็นศูนย์ ห้าเอ้ยไม่ใช่ศูนย์ หก แปดนะคะ ศูนย์ หก เจ็ดนะ แล้วก็ศูนย์ หก สี่นะคะ หก ห้า แปดนะ หก ห้า เจ็ดนะคะแล้วก็หก ห้า สี่นะตัวที่ชอบก็จะแตกต่างไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตำแหน่งที่ชอบก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะผิดถูกขออภัยนะเต็มที่ทุกวันอยู่แล้วมันก็เข้าทุกวันแหละทุกคนอาจจะไม่ได้ปังปู่แบบสามตัวแตกแล้วมันก็ยากนะสามตัวนะคะอย่างเช่นวันนี้หนูจับให้ไม่ได้นะแต่ว่าในตารางมีครบนะคะใครไปจับเพิ่มเติมใครจับเก่งนะก็จะได้ไปเนาะหกเจ็ดแปดนะ <coughs> มาค่ะเดี๋ยวตัวฟันนะก็ติดไปบาทบาทสองบาทพอแล้วทุกคนเอาไว้ลุ้นนะสามตัวนะคะ มา สำหรับตัวฟันนะจ๊ะตัวฟัน หนูจะฟันตัวเดิมเลยอะทุกคนฟันตัวเดิมเลยนะคะเพราะว่ามัน เอ๊ะแต่ว่ามันชนปฏิทินมีชนปฏิทินอยู่เหมือนกัน อ่ะ หนูฟันหกแล้วกันนะฟันหกนะไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันชนปฏิทินอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็เจ็ดนะคะไปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเผื่อใจเจ็บนะแต่ว่าเจ็ดตรงนี้นะมันชนไหลนะทุกคนไหลหลักนะบางคนไม่รู้ว่าไหลหลักคืออะไรนะคนที่รับไปทินไปหนูจะบอกอยู่ว่าไหลประจำเดือนนี้ <coughs> ไหลฮานอยนะหนูจะบอกเลยว่าไหลฮานอยประจำเดือนนี้คืออะไรก็คือเจ็ดหนึ่งนะคะหนูจะบอกสำหรับคนที่รับไปทินไปเท่านั้นนั่นแหละหนูก็จะอธิบายไปว่าเนี่ยไหลหลักเดือนนี้คืออะไรนะบางคนชอบมากชอบเลขไหลมากนะคะ ก็ มันไหลเดือนต่อเดือนนะหนูก็จะบอกไปนะคะประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะวิ่งก็ลองดูนะอาจจะพาเราปัง สองสาม ที่กันเลยก็ว่าได้นะในวันพรุ่งนี้นะคะฟันหก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟันเจ็ดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็หวยไทยหนูลงให้แล้วนะคะวันนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ